สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเหมียวจะพามารู้จักอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยการเรียนรู้เรื่องนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ วันนี้เราจะพามารู้จักสิ่งประดิษฐ์อย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์นะคะ ทุกคนต้องรู้จักเพราะมันเป็นอุปกรณ์เบื้องต้นนะคะ เด็กๆ อุปกรณ์ที่คุณครูเหมียวจะพามาสอนในวันนี้นะคะ ก็คือ แว่นขยายค่ะ แว่นขยายนะคะอ่าเรามารู้จักแว่นขยายกันก่อน ลักษณะของแว่นขยายนะคะ ก็คือเป็นวงกลมนะคะ มีเลน มีเลนอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีด้ามจับนะคะ แบบนี้นะซึ่งสังเกตนะคะ นี่คือตัวกระจกเลนนะคะ ที่เป็นเลนเนาะเป็นเลนนูน เห็นไหมคะว่าเขาก็จะมีความโค้งมนเพื่อที่จะได้
คุณครูครับ หนูมองไม่เห็นครับ
เข้าไป โอเคครับ
ผมก็มองไม่เห็นครับ
ครูด้วยค่ะ
เห็นยังคะ
ยังครับ
ยังค่ะ
ยัง ยัง
โอเคค่ะ
ยังครับยัง
รอสักครู่นะคะ อ่ะโอเคค่ะ
ยังครับยังครับ
โอเคยังคะลูก
เห็นแล้วครับ
แล้วค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
แล้วค่ะ
แว่นขยายนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยขยายสิ่งต่างๆ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น สมมุติเราเจอของที่เล็กมากๆเราอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรเราสามารถ
แล้วคุณออกมาแล้ว คุณเดียวค่ะ
ใช้แว่นขยายส่องเพื่อที่จะได้รู้นะคะว่า
เอาอีกแล้ว
รายละเอียดของมันเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ ต่อมา แว่นขยายเป็นอุปกรณ์ที่ขยายอย่างเช่นยกตัวอย่างอันนี้ค่ะขยายหนังสือนะคะ บางคนที่บ้านนะคะคุณปู่คุณย่าของเรานะคะ อาจจะมีแว่นขยายติดไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้ส่องเนาะอย่างยกตัวอย่างนะคะ
ทำให้หน้าจอไปหน่อย
ยกตัวอย่างนะคะ เช่นต้องการอ่านหนังสือพิมพ์
คุณครูครับหนูมองไม่เห็นครับ
ยังไม่ได้กดอะไรเลย
นี่ค่ะ
คุณครูครับหนูมองไม่เห็นครับ
เหมียวเลยค่ะไม่เห็นรูปด้วย
เห็นยังคะ
โอเค
ยังไม่เห็นเลยครับ
ครูขยะคนอื่นเห็นแล้วนะครับ
ระวังนะผม
อ่า โอเคค่ะ
ยังครับ ยังครับ
เห็นแล้วค่ะ
ดูเห็นแล้วครับ
โอเคนะ อ่า โอเคค่ะ แว่นขยายนะคะ ก็จะขยายเช่นตัวอักษรนะ อย่างเช่นเวลาจะอ่านหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์อักษรตัวเล็กมาก เราสามารถนะคะ ใช้แว่นขยายมาส่องเพื่อที่จะได้อ่านหนังสือได้แบบนี้นะคะ หรือเราต้องการขยายดูสิ่งของที่อยากดูรายละเอียดเล็กๆของมันเช่นคุณครูเหมียวอยากจะดูนะคะกุญแจแบบนี้เนาะดูว่ากุญแจหัวเป็นยังไงนะคะอ่านัดช่วยลบหน้าจอด้วยนะคะลูกหรือคุณครูเหมียวต้องการที่จะสอดด้ายเข้าไปในเข็มแบบนี้นะคะคุณครูเหมียวสามารถใช้กล้อง แว่นขยายนะคะส่องเพื่อที่จะได้หารูของ ตัวเข็มได้นะคะ
เสียงครูมันติด
อ่ะต่อไปนะคะ
ครูเหมียวค้าง
ขา
ครูพูดไม่ชัดเลยครับ
ได้ยินหรือยังคะ
เสียงครูพูดไม่ชัดเลยครับ
ได้ยินยังคะ
มันมีเสียงแบบเขาค่ะ
ได้ยินหรือยังคะลูก อันนี้ครูพูดดังสุดแล้วนะ
เรา ได้ยินแล้วค่ะ
อ่าโอเคค่ะอ่าน้องนัทคะช่วยลบหน้าจอด้วยนะคะลูก อ่ะต่อไปนะคะคราวนี้เราอยากจะใช้แว่นขยายแต่ว่าเราไม่มีตัวแว่นขยายที่เป็นลักษณะวงกลมแบบที่คุณครูเหมียวโชว์ให้ดูเราจะผลิต จะทำยังไงนะคะแบบง่ายๆเด็กๆสามารถนะคะเตรียมขวดน้ำที่เป็นลักษณะใสๆแบบนี้มานะคะลูกใส่น้ำกรอกน้ำใส่ขวดให้เต็มแบบนี้เนาะแล้วเราก็เอาขวดน้ำของเรานะคะไปส่องตามสิ่งที่เราต้องการดูขยายยกตัวอย่างเช่นคุณครูเหมียวอยากจะอ่านตัวอักษรคุณครูเหมียวสามารถใช้น้ำนะคะขวดน้ำแบบนี้ที่ใส่น้ำเต็มแล้วนะไปส่องดูได้ก็จะสามารถเห็นของที่มีขนาดเล็กจิ๋วขยายใหญ่ขึ้นมาได้นะคะ โดยน้ำนะคะก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนเลน เลนนูนในแว่นขยายนั่นเองค่ะเด็กๆถ้าคนไหนนะคะอยากส่องดูอะไรเล็กๆสามารถหา
เสียงครูกระตุกอะค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
คุณครูพูดกันไม่ชัดนะครับ
ได้ยินหรือยังคะลูก
ได้ยินปกติแต่พอ แต่พอครูพูดแบบจริงมัน ติด
อ่าโอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะคะอ่าหลังจากที่เรานะคะสามารถเตรียมอุปกรณ์อย่างง่ายแล้วเด็กๆสามารถนำ วิธีของคุณครูเหมียวนะคะไปลองทำกันได้นะถ้าอยากดูอะไรเล็กๆนะคะสามารถเตรียมแว่นขยายอย่างง่ายได้นะคะอ่ะถึงเวลาทำงานกันแล้วนะคะลูกๆอ่ะทุกคนเตรียมสมุดขึ้นมาค่ะ นะคะ เตรียมสมุดขึ้นมาให้นักเรียนเขียนคำสั่งเหมือนเดิมค่ะเขียนคำตามแบบนะคะ เขียนคำตามแบบ
ต้องสีเหลืองๆใช่ไหมครับครู
ใช่ค่ะลูกอันนี้คือคำสั่งนะคะเขียนคำตามแบบค่ะโดยคำที่คุณครูเหมียวจะพามาเขียนนะคะมี อ่าเจ็ดคำดังนี้นะคะลูก คำแรกนะคะเป็นคำว่าน้ำ น้ำ นออำนำไม่โทน้ำนะคะ น้ำนะคะสามารถใช้เป็นสื่อกลางในการทำเป็นเลนนูนแบบง่ายได้นะคะอ่ะคำว่าน้ำค่ะ เขียนตัวสวยๆเลยนะคะโอเคค่ะคำที่สองนะคะ หนังสือ หนังสือ หนังสือนะคะ เราสามารถใช้แว่นขยายนะคะส่องดูของเล็กๆที่มีขนาดเล็กเช่นหนังสือที่มีตัวอักษรเล็กๆนะคะดูได้นะคำที่สองหนังสือ หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือนะคะคำที่สามนะคะคำที่สามขวด ขวด ขออวดอ ขวดนะคะ เราสามารถเอาขวดมาทำเป็นแว่นขยายอย่างง่ายได้โดยการเอาขวดที่เป็นลักษณะแผ่นพลาสติกใสๆนะคะไปใส่น้ำให้เต็มแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็ใช้ขวดน้ำนะคะไปส่องตามที่ต่างๆได้นะคะคำที่สี่นะคะกรอก กรอก กรอออกกอกอกนะคะกรอกใช้ในตอนที่เราไปกรอกน้ำใส่ในขวดนะคะเพราะน้ำจะทำหน้าที่เป็นเลนนูนแทนตัวเลนจริงของแว่นขยายนะคะเป็นเลนที่หาได้ตามธรรมชาติเลยนะคะนะคะ
แม่ทำไมพอเราเลื่อนเราก็เห็นเมาส์ของแม่ด้วย
ที่ห้านะคะคำที่ห้าคือคำว่าแว่นค่ะแว่นวอแอะนอแว่นไม่เอกแว่นแว่นนะคะเขียนแบบนี้นะแว่นขยายค่ะ คนไหนกลัวไม่ทันสามารถถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนได้นะคะ หรือถ้าคนไหนนะคะ หากล้องไม่มามีกล้องแค่กล้องที่กำลังซูมอยู่ก็เดี๋ยวรอคุณครูเหมียวส่งคลิปได้นะคะลูก คำที่หกค่ะ ใหญ่ ใหญ่ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ นะคะ เวลาเราเอาแว่นขยายไปส่องนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ คำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายขยายค่ะขยาย นะคะ ขออะค่ะยอหอยออายายขยายนะคะ ขยายนะเวลาเราใช้แว่นนะคะไปส่องนะคะไปส่องของที่มีขนาดเล็กขนาดของสิ่งที่เราต้องการส่องก็จะมีขนาดขยายใหญ่ขึ้นนะคะลูก นะวันนี้คุณครูเหมียวมีคำมาให้เขียนเจ็ดคำนะซึ่งก็ให้นักเรียนเขียนตามนะแล้วก็ค่อยๆคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะสวยๆเลย ค่อยๆเขียนหลายคนนะคะเอ่อเวลาเขียนพวกตัว สระหรือพยัญชนะที่ต้องอยู่ข้างบนนะคะบางคนจะเขียนยังไม่ชัดเจนนะเวลาเขียนหนูต้องเขียนให้ตรงตรงกับตัวอักษรนะคะอย่างเช่น น้ำเนี่ย เห็นไหมคะว่าตัววงกลมของสระอามกับไม้โทเนี่ยเขาจะยึดตัวเส้นเส้นนี้ของนอหนูนะคะให้ตรงๆนะไม่เขียนระหว่างกลางนะคะลูกเขียนให้ตรงนะคะ หรืออย่างคำว่าหนังนะคะไม้หันอากาศอยู่ตรงนอหนู ตรงสระอืออยู่ตรงสอเสือนะคะไม่อยู่ตรงกลางนะคุณครูได้ตรวจการบ้านของทุกคนครบแล้วนะคะก็จะยังมีหลายคนที่ยังเขียนยังไม่ชัดเจนนะคะลองดูตัวอย่างที่คุณครูเหมียวโชว์ให้ดูได้นะคะ
เหมียวครับ
คะ
เสร็จแล้วครับ
อ่าดีมากค่ะไหนปุนปุนโชว์ครูเหมียวสิคะ อ่าเออเห็นแวบๆนิดนึงอ๋ออ๋ออ๋อเห็นคำว่าเขียน โอเคอยู่ลงมาอีกนิดนึงลูกเอาเอากล้องลงมาอีกนิดนึง ครูเหมียวเห็นแต่กระดาษเปล่า หนูต้องดูหน้าจอด้วยลูก หนูต้องดูหน้าจอด้วยหน้าจอครูเหมียวไม่เห็นอะไรเลย อ่าเลื่อนขึ้นหน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเลื่อนขึ้นอีกนิดนึง หมายถึงเอาหนังสือขึ้นหน่อยลูก เอาหนังสือขึ้นหน่อย อ่าอ่าอ่าเห็นแวบๆนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูเหมียวรอดูงานที่ส่งเนาะอ่ะ หรืออย่างคำว่าแว่นนะคะ มีไม้เอกเห็นไหมเขาตรงกับเส้นหลังของคำว่าแว่นตรงนี้เนาะ เห็นไหมมันก็จะสวยงาม เวลาขีดเราไม่ขีดระหว่างกลางนะคะลูก หรืออย่างอ่ะอย่างที่บอกไปนะคะ ไม้เอกตรงยอหญิงตรงๆแบบนี้เลยนะคะลูก ไม่เอาขีด ขีดระหว่างกลางแบบระหว่างหอหีบกับยอหญิงนะคะลูก นะ เวลาเขียนต้องเขียนให้ชัดเจนนะคะอ่ะปุณเก่งมากค่ะที่เสร็จแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวคนไหนเสร็จแล้วเดี๋ยวของคุณครูเหมียวดูสักสองสามคนนะคะ ว่าลายมือเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะมีคนเข้ามาใหม่เพิ่งเห็นหน้านะคะ สวัสดีค่ะอุ่นใจ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะว้าววันนี้มีแว่นมาด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยว
คุณแม่คะเสร็จแล้วค่ะ
ไหนโดนัทขอดูซิ
คุณเหมียวคะเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูทีละคนนะคะอู้ลายมือสวยมากเลยค่ะลูกนะคะอ่ะเขียนเลขที่ด้วยน่ารักมากนะคะ
คุณคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะทีละคนนะคะแชมเปี้ยนเสร็จแล้วเขียนชื่อด้วยนะครับ แชมเปี้ยนเขียนชื่อด้วยนะลายมือโอเคขึ้นเยอะเลยแชมเปี้ยน ไหนคนที่ไปเรียน onsite กับคุณครูเหมียวนะคะก็จะเริ่มนะคะโดนจับให้เขียนสวยขึ้นเลยเนาะส่วนคนไหนที่ยังไม่เจอกันนะคะถ้าได้เปิดนะก็อาจจะโดนคุณครูเหมียวจับดูลายมือเหมือนกันนะคะอ่ะคนไหนเสร็จแล้วบ้างนะ ไหนมีคนไหนเสร็จแล้วบ้าง เมื่อกี้รู้สึกได้ยินเสียงข้าวหอม ใช่ไหม เหมือนได้ยินเสียงข้าวหอม อ๋ออ๋อ สวัสดีค่ะข้าวหอมเลขที่ยี่สิบสาม อ่าโอเคค่ะโอเคเขียนสวยขึ้นเต็มบรรทัดดีขึ้นค่ะเราต้องฝึกลายมือให้นิ่งอีกนิดนึงก็จะสวยแบบสมบูรณ์แบบเลยนะคะเก่งมากค่ะข้าวหอมเขียนชื่อด้วยนะคะข้าวหอม คนสวยอ่าไหนดูซิอ่าหนูลบเลขที่ยี่สิบสองออกก่อนนะคะหนูต้องเขียนคำนี้ด้วยนะคะลูกเลขที่นี่ที่คุณครูเหมียวไฮไลท์ในในคอมพิวเตอร์นะคะ เลขที่แล้วค่อยใส่คำว่ายี่สิบสองแล้วเมื่อกี้ชื่อหนูเขียนผิดนิดนึงนะคะลูกหนูลองดูดีๆเนาะชื่อหนูเขียนผิดเนาะตรงนามสกุลน่ะลองดูนะคะ อ่ะไหนคนไหนเสร็จแล้วบ้างช่วยคุณครูเหมียวดูเพิ่มหน่อยค่ะ มีคนไหนเสร็จแล้วบ้าง อ่ะ ตอนนี้ยังไม่มีใครนะคะสวัสดีค่ะนัทยังไม่ได้ทักทายกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ครูวันนี้คุณครูเหมียวอยู่บ้านนะคะไม่สบายเล็กน้อยเนาะ อดเจอกันเลยนะ
วันนี้หนูเขียนชื่อแล้ว
เก่งมากคุณครูเหมียวตรวจงานนัดเสร็จแล้วลายมือนัดโอเคเลยนะครับสู้ๆนะครับฝึกลายมืออีกนิดนึงก็สวยสมบูรณ์แบบแล้วโอเคเลยลูก
อีกนิดนึง
นะครับ อ่ะไหนดูซิอ่าค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆคัดทีละตัวอ่ะเอ๊ะไข่ตังเสร็จแล้ว ตังโอเคครับโอ้ฝึกเขียนลายมือเล็กลงดีมากลูกเพราะว่า
แมวคุณหนูชอบแมวหนูก็ชอบแมวแต่หนูต้องเลี้ยงหมา
<laughs> โอเคค่ะอ่าตังดีมากเลยครับนี่คือลายมือเพราะเดี๋ยวตอนปหนึ่งเขาจะเริ่มให้เขียนเล็กลงเหลือครึ่งบรรทัดนะคะอ่ะเก่งมากเลยครับตังฝึกอีกนิดนึงให้ลายมือนะคะมีความตรงอีกนิดนึงก็จะสวยสมบูรณ์แบบเลยดีมากๆเลยนะคะถือว่าเขียนลายมือโอเคเลยครูเหมียวชอบมากนะครับแปลว่าตังฝึกเขียนบ่อยนะคะเก่งมากครับนะอ่ะเขียนเลขที่แล้วใช่ไหมครับตัง เขียนย่างเลขที่ อย่าลืมเขียนเลขที่ด้วยนะครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่าโอเคค่ะ อ่าอุ่นใจอย่าลืมเขียนชื่อนะลูกครูเหมียวให้ให้ให้อุปกรณ์ไปแล้วแล้วก็มีแท็กชื่อแล้วต้องเขียนตามนะคะคนดี เขียนแบบในตัวอย่างเลยนะที่คุณครูเหมียวให้ไปนะคะ
คุณครูคะ
อะไรคะลูก
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
ไหนอ่างเปาให้คุณครูเหมียวดูซิ อ่าอู้ลายมือไหนเอ่อขอดูอีกฝั่งหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกโอเคสวยละขอดูอันข้างบนข้างบนหน่อย โอเค ขอไข่เขียนสวยมากส่วนใหญ่บางคนนะคะยังเขียนขอไข่ไม่ค่อยคล่องเนาะแต่ว่าอ่างเปาโอเคเลยอ่างเปาอย่าเรียอย่าลืมเขียนคำสั่งนะคะแล้วก็เขียนนี่ด้วยชื่อนะคะชื่อเต็มยศเลยนะคะก็เสร็จแล้วนะคะเก่งมากค่ะอ่างเปา ไหนมีคนไหนจะโชว์คุณครูเหมียวอีกไหมคะจะได้ช่วยดูให้นะคะ โอ้โดนัทเป็นสาวน้อยดอกไม้เป็นเพื่อนครูด้วยน่ารักเชียว <laughs> นะคะอ่ะคนไหนเสร็จแล้วเก่งมากๆเลยนะคะอ่า โอเคค่ะคนไหนที่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวคุณครูเหมียวส่งเป็นคลิปย้อนหลังให้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำแว่นขยายอย่างง่ายนะคะ ก็เดี๋ยวถ้านะคะถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายผลงานส่งลงในไลน์กลุ่ม
เหมียวไม่สบายเหรอคะ
ใช่ค่ะครูไม่สบายนิดนึงนะคะเลยหยุดนะคะอ่ะซึ่งเดี๋ยว
คุณครูคะหนูทำไม่เสร็จค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคุณครูเหมียวนะคะส่งคลิปย้อนหลังให้นะคะอ่ะอย่าลืมถ่ายผลงานส่งลงในไลน์กลุ่มนะคะคุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย